คุณอมรศักดิ์ นพรัมภา ประวัติ ท่านเป็นชาวฉะเชิงเทราเกิดที่ตำบลบางปะกง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ในวัยเด็กได้เข้ารับการศึกษาชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดสุวรรณภูมิ จังหวัดสุพรรณบุรี สอบได้เป็นอันดับที่1ของโรงเรียน และสอบได้เป็นอันดับที่1ในการคัดเลือกเข้าเรียนต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัย จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ก็ยังคงสอบได้เป็นอันดับที่1ของโรงเรียน ต่อจากนั้นได้เข้าไปสอบคัดเลือกเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โดยเข้าไปอยู่ในห้องคิงของโรงเรียน และสามารถสอบได้ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 8 เป็นอันดับที่ 5 ของประเทศไทย เนื่องจากคุณอมรศักดิ์มีความประสงค์ที่จะรับราชการเป็นผู้พิพากษา จึงได้สมัครเรียนคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งก็สอบคัดเลือกได้เป็นอันดับที่ 1 หลังจากจบปริญญาตรีได้รับปริญญานิติศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยม และสอบได้เป็นเนติบัณฑิตไทย แล้วยังได้รับพระราชทานทุนอานันทมหิดล จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ให้ไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษจนจบ ชั้นเนติบัณฑิตอังกฤษจากสำนักลินคอล์นอิน กรุงลอนดอน โดยในระหว่างนั้นก็ได้ทำกิจกรรมทางสังคม โดยได้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมของคนไทย ในสหราชอาณาจักรด้วย กลับมาประเทศไทยได้รับราชการเป็นผู้พิพากษา และด้วยวัยเพียง 42 ปี ได้เลื่อนขั้นขึ้นดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรม และต่อมาเมื่ออายุ 47 ปี ได้เลื่อนขึ้นเป็นอธิบดีกรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรม หลังจากนั้นคุณอมรศักดิ์ นพรัมภาได้ลาออกจากข้าราชการ และได้เข้าทำงานที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน จนได้เลื่อนตำแหน่งตามลำดับ และเกษียณอายุที่ตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคาร ในระหว่างนั้นก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริษัทอยุธยาเซคิวริตี้จำกัดมหาชน เป็นประธานกรรมการบริษัทสำนักงานกฎหมายกรุงศรีอยุธยาจำกัด และเป็นประธานกรรมการบริษัทสยามเรียลตี้จำกัด จากนั้นยังได้ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการในบริษัทต่างๆอีกหลายแห่ง เช่น บริษัทการบินไทยจำกัด บริษัท LPN Development จำกัดมหาชน และบริษัท RCL จำกัดมหาชน สำหรับตำแหน่งในปัจจุบัน คุณอมรศักดิ์ นพรัมภา ยังคงดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริษัท LPN Development จำกัด มหาชน เป็นประธานกรรมการตรวจสอบบริษัท RCL จำกัดมหาชน และเป็นกรรมการบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน ท่านได้ให้การสนับสนุนโรงเรียนบ้านนาประสิทธิ์วิทยาคาร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2564 เรื่อยมา มอบเงินสนับสนุนจำนวน 85,000 บาท จัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ All in One จำนวน 5 เครื่อง ในภาคเรียนที่ 1 และยังมอบเงินสนับสนุนอีก 85,000 บาท จัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนอีก 5 เครื่อง ในภาคเรียนที่ 2 ของปีการศึกษา 2564 และมอบเงินสนับสนุนเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 15,000 บาท ทำสวนผักไฮโดรโปนิกปลอดสารพิษ มอบเงินสนับสนุนซ่อมแซมหลังคาอาคารมัธยมจำนวน 177,000 บาท มอบเงินสนับสนุนจัดซื้อเสื้อกีฬาโรงเรียนจำนวน 64,000 บาท ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น และในปีพุทธศักราช 2566 ท่านยังมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนเรียนดี ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ชั้นละ 5 ทุน รวม 45 ทุน เป็นเงิน 200,000 บาท มอบเงินสนับสนุนเพื่อการศึกษา ค่าเสื้อกีฬาเพิ่มเติม ค่าอาหารกลางวันของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น อีก 59,000 บาท และยังมอบเงินเพื่ออาหารกลางวันให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นอีกจำนวน 100,000 บาท และมอบเงินเพื่อสร้างบ้านพักครูจำนวน 1,200,000 บาท ปีพุทธศักราช 2567 มอบทุนการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ให้กับนักเรียนเรียนดี ชั้นละ 5 ทุน รวม 45 ทุน เป็นเงิน 200,000 บาท และในปีพุทธศักราช 2568 มอบทุนการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ให้กับนักเรียนเรียนดี ชั้นละ 5 ทุน รวม 45 ทุน เป็นเงิน 200,000 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้น 2,385,000 บาท และจะสนับสนุนโรงเรียนบ้านนาประสิทธิ์วิทยาคารต่อเนื่องทุกๆปี คณะกรรมการการศึกษา ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง